การแข่งขัน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่น vs เบนฟิก้า เวลาแข่ง วันอังคารที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 0.25642 นาฬิกาเบน 2 ถ่ายทอดสด เรทเปิด พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่นต่อ 0.5 พบกันหลังสุดรวมทุกรายการ ยูฟ่า CL 19 สิงหาคม 21 เบนฟิก้า 2-1 พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่น INTCF 22 กรกฎาคม 12 พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่น N 3-1 เบนฟิก้า ยูฟ่า L 15 เมษายน 11 พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่น 2-2 เบนฟิก้า ยูฟ่า L 8 เมษายน 11 เบนฟิก้า 4-1 พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่น
ผลงานโดยรวมของเจ้าบ้าน HOLD 1 22 สิงหาคม 21 พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่น 4-1 คัมบูไร ยูฟ่า CL 19 สิงหาคม 21 เบนฟิก้า 2-1 พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่น HOLD 1 15 สิงหาคม 21 เฮราเคอร์ลอ อัลมิโร 0-2 พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่น ยูฟ่า CL 11 สิงหาคม 21 มิดทิลแลนด์ 0-1 พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่น DSC 8 สิงหาคม 21 อาแจก อัมสเตอร์ดัม 0-4 พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่น
ผลงานโดยรวมของทีมเยือน PORD 1 22 สิงหาคม 21 กิลวิเซนเต้ 0-2 เบนฟิก้า ยูฟ่า CL 19 สิงหาคม 21 เบนฟิก้า 2-1 พีเอสวี ไอนด์โฮเฟ่น PORD 1 15 สิงหาคม 21 เบนฟิก้า 2-0 อารัวกา ยูฟ่า CL 11 สิงหาคม 21 เบนฟิก้า 2-0 สปาร์ตักมอสโก PORD 1 8 สิงหาคม 21 โมไรเรนเซ่ 1-2 เบนฟิก้า ยูฟ่า CL 5 สิงหาคม 21 สปาร์ตักมอสโก 0-2 เบนฟิก้า INTCF 26 กรกฎาคม 21 เบนฟิก้า 1-1 โอลิมปิกมาร์เซย INTCF 23 กรกฎาคม 21 เบนฟิก้า N 1-0 ลีล INTCF 19 กรกฎาคม 21 เบนฟิก้า N 2-1 อัลเมเรีย INTCF 17 กรกฎาคม 21 เบนฟิก้า 2-1 คาซาเปีย AC ความน่าจะเป็น ผลงานของ PSV ไอนด์โฮเฟนยังการันตีได้ในเรื่องการจบสกอร์ไม่ว่าเกมแรกที่เจอกับเบนฟิก้าบุกไปแพ้มา 2-1 ไม่ได้แพ้ขาดทั้งๆที่โดนนำไปก่อนและเกมก่อนหน้านี้ในลีกก็เปิดบ้านเอาชนะคัมบูไรไปแบบยิงกระจาย ฝั่งเบนฟิก้าที่ล่าสุดบุกไปชนะมา 0-2 แต่กว่าจะทำสกอร์ได้ก็ต้องรอถึงช่วงท้ายๆเกมแล้ว เทียบฟอร์มเหย้าเยือนแล้วเจ้าบ้านยังไม่พลาดใน 5 เกมหลังชนะรวดฝั่งเบนฟิก้าชนะ 4 แพ้ 1 ถือว่านอกบ้านยังมีพลาดเกมนี้ตัดสินเข้ารอบเจ้าบ้านตามแค่ประตูเดียวบทหนักๆน่าจะเบียดเอาชนะได้อยู่แล้ว ผลการแข่งขันที่คาด PSV ยิงเข้าไป 3-1 เรทเปิด PSV ไอนด์โฮเฟ่นต่อ 0.5